สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมาเมาท์มอยสปอยชวนดูซีรีส์ดัง Wonderful World นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวดีมากๆเลย พอเปิดฉากมานะคะ ในตอนแรกตอนที่หนึ่งเนี่ยปูก็น้ำตาไหลพรั่งพรูไปกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วค่ะ ปูรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นซีรีส์ที่เกิดขึ้นกับคนเราจริงๆ แล้วก็นำมาสร้างเป็นซีรีส์ค่ะ เหมือนแบบว่านำเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งจริงมาสร้างเป็นซีรีส์เพราะปูรู้สึกว่าปูดูแล้วมันเหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แล้วก็แบบเป็นอะไรที่แบบว่าแบบรู้สึกว่ามันอินตามที่แบบว่าตัวละครเขาถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้เราได้รับชมค่ะ เพราะว่าพอมาตอนแรกที่ปูดูนะคะ คือแบบปูน้ำตาไหลแบบน้ำตาแตกแตนเลยค่ะ คือแบบว่าน้ำตาไหลพรั่งพรูเลย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าโหแบบอินอินกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลย ซึ่งปูก็เลยอยากจะมาเม้าท์มอยให้ทุกคนได้ไปดู แล้วก็เรตติ้งเรื่อง Wonderful World เนี่ยนะคะ ก็กระฉูดมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ดังกันเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวปูจะมาเล่าสปอยเรื่องราวคร่าวๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะสปอยเยอะ อยากจะให้ทุกคนไปดูด้วยตัวเอง เพราะว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็สนุกมากเรื่องราวเนี่ยมีความน่าลุ้นน่าตื่นเต้นไปด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนเรื่องราวที่มันเป็นเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็นำมาสร้างเป็นซีรีส์นั่นเองค่ะ มาพูดถึงนักแสดงหลักกันก่อนค่ะ นักแสดงหลักเนี่ยนางเอกก็คือคิมนัมจูนะคะ ที่มารับบทเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา แล้วก็เป็นนักเขียนชื่อดังที่ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นศาสตราจารย์อึนซูฮยอนค่ะ แล้วก็พระเอกเนี่ยก็คือชาอึนอูนะคะพ่อหนุ่มชาหล่อละมุนเนี่ยนะคะ ก็มารับบทเป็นควอนซอยุนนะคะ ที่เป็นนักศึกษาแพทย์ที่เลิกเรียนกลางคันแล้วก็ไปทำงานสืบราชการลับให้กับฝ่ายนักการเมืองนักการเมืองหนึ่งนั่นเองค่ะ และอีกคนหนึ่งก็จะเป็นคิมคังอูที่มารับบทเป็นคังซูโฮที่จะมาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายข่าวช่องดังนะคะแล้วก็จะเป็นสามีของศาสตราจารย์ซูฮยอนด้วยค่ะ เนื้อเรื่องเนี่ยพอเปิดตอนที่หนึ่งมานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยมีความอินไปกับเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละคร เพราะว่าคือปูก็น้ำตาไหลพรากมากๆ เพราะว่าคือศาสตราจารย์ซูฮยอนเนี่ยนะคะเขาเป็นศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาแล้วก็เป็นนักเขียนชื่อดังกำลังมีชื่อเสียงที่โด่งดัง แล้วก็กำลังจะเป็นอะไรที่มีความสุขแล้วก็ลงตัวกับครอบครัวมากๆ เพราะว่าก็มีลูกชายวัยหกขวบที่น่ารักกำลังแบบน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นเป็นแบบว่าครอบครัวที่มีความอบอุ่น แล้วก็มีสามีที่แบบว่ารักครอบครัวแล้วก็ทำงานเป็นนักข่าวที่แบบว่าตรงฉินอะไรเงี้ยนะคะ ก็กำลังจะมีความสุข แต่เผอิญวันที่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องเนี่ยนะคะ เจ้าตัวน้อยเนี่ยนะคะ ก็เดินออกมาจากบ้านแล้วก็เหมือนกับแบบเดินหลงทางอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็มีรถคันหนึ่งเนี่ยที่ขับออกมาแล้วก็ด้วยความเร็วแล้วก็ด้วยการที่ดื่มมาด้วย ก็เลยเป็นกลายเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ที่เกิดเป็นการ จุดเปลี่ยนของเรื่องแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆนำพามาแล้วก็ไปถึงจุดที่จะต้องมีการล้างแค้นอะไรประมาณนี้ค่ะ จะบอกว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นความรักที่แบบว่าในช่วงตอนที่หนึ่งเนี่ยเป็นความรักที่ระหว่างแม่กับลูกที่มีความรักแล้วก็ไม่อาจพรากจากกันไปได้ เมื่อลูกมีประสบอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตเนี่ยคือผู้เป็นแม่ก็เหมือนกับแบบว่ามีร่างแต่ไร้วิญญาณ แล้วก็พอไปขึ้นกระบวนการศาลชั้นยุติธรรมเนี่ยก็ไม่ได้รับความยุติธรรมให้กับลูกชายตัวน้อยของตัวเองที่ได้สูญเสียไป แล้วก็เป็นอะไรที่แม่เนี่ยหัวใจแตกสลายนะคะ คือถ้าใครดูในตอนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าเรียกน้ำตาได้แบบว่าเรียกน้ำตาได้ตลอดตอนเลยค่ะ เพราะว่าปูก็แบบโอ้โหแบบมันแบบกระชากอารมณ์คนดูมากๆสำหรับในซีนตอนที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็คือแบบร้องไห้ร้องไห้หนักมากในตอนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าคือแบบก็อินไปกับตัวละครที่ถ่ายทอดเรื่องราวในการสูญเสียลูกชายอะไรประมาณไปประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าพอคุณยายนะคะ คุณยายก็มาบอกบอกว่าไปบอกลาลูกเถอะ ก็คุณยายก็คือแม่ของศาสตราจารย์เนี่ยก็มาบอกกับลูกตัวเองว่าไปบอกลาลูกชายเจ้าตัวน้อยซะ เพื่อที่ลูกเนี่ยจะได้ไปหลับสบายนะคะ คือตัวคนเป็นแม่เนี่ยก็ทำใจไม่ได้หรอก แต่ว่าเหมือนกับแบบลูกชายตัวน้อยเนี่ยที่กำลังให้เครื่องออกซิเจนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็เหมือนกับแบบรอแม่มาบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอแม่มาบอกลาก็สัญญาณชีพก็ดับไปเลยค่ะ และเมื่อมาถึงกระบวนการในการสอบสวนในชั้นศาลในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะคะ ก็ผู้กระทำผิดเนี่ยก็ไม่ได้รับโทษอย่างสะสมที่สมควรจะได้รับ ศาสตราจารย์ซูฮอนเนี่ยก็เลยมีความคิดแค้นในใจว่าทำไมในเมื่อไอ้คนที่มันทำกับลูกชายของเขาเนี่ยที่ลูกชายของเขาไว้กำลังน่ารักทำไมต้องมาแบบว่าประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ กับไอ้คนกระทำผิดทำไมไม่ได้รับโทษที่สมควรจะได้รับให้สะสมกับการที่เขากระทำผิดอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นแค้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบว่าปู่ก็อินมากในตอนนี้นะคะ เพราะว่าปู่รู้สึกว่าเหมือนแบบเราดูแบบว่าในเหตุการณ์จริงๆว่าทำไมไอ้คนกระทำผิดเนี่ยมันไม่ได้รับโทษอย่างสะสมที่มันสมควรได้รับ แต่มันกลับแบบว่าลอยหน้าลอยตาเหมือนแบบว่าเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเล็กน้อยกับมันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกลายเป็นความเจ็บแค้นที่มีอยู่ในใจของศาสตราจารย์ซูฮอนเอาไว้นั่นเองค่ะ และในการที่ศาสตราจารย์ซูฮยอนเนี่ยมีปมในใจในการที่คิดจะล้างแค้นเนี่ยในวันนั้นนะคะในช่วงเย็นเนี่ยเขาก็ไปดักรอเจ้าตัวที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือเป็นนักการเมืองคนหนึ่งนี่แหละแล้วก็ไปดักรอพร้อมกับถือรูปลูกชายที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมที่พร้อมที่จะให้ไอ้ผู้กระทำผิดไอ้นักการเมืองคนนี้นะคะมาไหว้ขอโทษลูกชายเขาซะเพื่อลูกชายเขาจะได้นอนหลับสบายอย่างไม่มีอะไรติดค้างกันอีกอะไรเงี้ยในซีนนั้นเนี่ยก็มีความที่แบบว่ายืนคุยกันระหว่างศาสตราจารย์ซูฮยอนแล้วก็ไอ้นักการเมืองคนที่ก่อเหตุคนนี้แล้วก็ ซีนนั้นก็จะเป็นแบบมืดๆหน่อยนะคะ เป็นช่วงแบบว่าช่วงหัวค่ำแล้วก็จะมีหิมะตกอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็โอ้โหสร้างบรรยากาศได้แบบอึมครึมมากๆ ศาสตราจารย์ก็พูดบอกไอ้นักการเมืองว่าขอโทษลูกฉันสิ คุณยังไม่ได้ขอโทษการกระทำของคุณที่ทำต่อลูกฉันเลยอะไรเงี้ย และไอ้นักการเมืองมันบอกว่าที่มีตั้งเยอะแยะทำไมต้องมาเดินชนรถมันด้วย แบบทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไงคะกับการที่คนกระทำผิดแล้วมาพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็ยิ่งเกิดเป็นความแค้นของศาสตราจารย์ซูยอนมากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่นั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของศาสตราจารย์ไปทั้งชีวิตเลย เพราะว่าพอเมื่อเกิดจุดล้างแค้นอันนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยเป็นการพลิกเนื้อเรื่องต่างๆของทั้งชีวิตของศาสตราจารย์คนนี้เลยค่ะ และจุดแก้แค้นนั่นเองค่ะ จึงทำให้เป็นการเปลี่ยนไปทั้งชีวิตของศาสตราจารย์ซูฮยอนนะคะ แล้วก็ในตอนที่สองเนี่ยก็จะเป็นการพบกับพระเอกนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ก็จะนำพาเรื่องราวเล่าสู่กันมาต่างๆมากมาย แล้วก็เป็นอะไรที่ชวนให้ติดตามทุกตอนเลยค่ะ แล้วก็เรียกว่าเรียกน้ำตาได้แบบว่าพรั่งพรูมากๆทั้งในตอนที่หนึ่งและตอนตอนที่สอง แล้วก็ตอนต่อๆมาก็จะมีแบบความดราม่าความสืบสวนความที่แบบว่าชวนให้เราติดตามตลอดเลยค่ะ แบบว่าดีมากๆเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือไม่แปลกใจเลยว่าเป็นซีรีส์ดังด้วยแล้วก็ทำเรตติ้งได้พุ่งกระฉูดมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากจะให้ทุกคนไปดูกันเองค่ะ Wonderful World นะคะ แล้วก็เป็นการที่ตัวละครเนี่ยก็เล่าเรื่องราวนะคะได้ดีมากๆ คือแบบเล่นดีมากๆทุกคนเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ ขนาดดูไปแค่หกตอนนะคะ ก็แบบอินติดงอมแงมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ไปดูกันเองค่ะ เพราะว่าจะได้รู้เรื่องราวนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนจบ ตอนจบก็ถึงตอนที่สิบสี่นั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้ปูก็ติดงอมแงม แล้วก็ต้องดูตลอดเลย เพราะว่าเป็นเนื้อหาเรื่องราวที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ได้ดูมาแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์เล่าแบ่งปันกันได้นะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ